เออแบบ
สมัยนี้ ลูกว่าเป็นหยังก็หาเบิ่งยาก
มา
แล้วเผาแล้ว
เออ นะครับเอามีคุณภาพนะครับเนาะมีคุณภาพ
เอาแต่ว่าคุณภาพเต็มร้อยครับ
ครับผมนี่แหละครับนี่คือสมัยโบราณของเฮาอยู่กันแบบนี้นะครับเนาะ
ครับ
เอ่อจะไหนก็ขอบคุณนะครับทีมงานโครงการบริหารส่วนตำบลโคกบงอยนะครับโดยการนำทีมของท่านนายกวรรณวาโมตะ
ฟรีครับชิมฟรี ชิมฟรีนะ
นะครับท่านปลัดภูวชิตครับแล้วก็ฝ่ายปกครองก็เราก็มีท่าน กำนันวิเชียรพยงทรัพย์นะครับที่เมื่อนี้เพิ่นที่นอนเป่าเพื่อนอยู่เฮียนครับ
ป๊าดมานั่นดิ
เพิ่นได้ค่าเป่าเพื่อนแล้วเด้เป็นพัน
ป๊าด
เออเพิ่นได้ค่าเป่าเพื่อนแล้ว
บ่แบ่ง
สวยงามมาก
บ่แบ่งไฟพิธีกรเนี่ยติ
มาเบิ่งนี้มันคืนดีมากเลยแม่ บรรยากาศไหม
อ่ะท่านไหนที่ย่างผ่านไปผ่านมาแวะชมได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
สอดสอดแจ้งขอรอแล้วมือเนี่ย
โดยโดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซตี้ไปดีเจอยู่ร้อง
อ้าว นี่
นคร
เพลง
เจ้าของสวนอ้อยตัวจริงมาแล้ววันเนี่ย
กาหลง
ไหนครับคนไหน
นี่นี่ครับผู้ใหญ่หมู่สิบ
นครกาหลงนี่อำเภออะไร
ปาด
อ้อยอ้อยนี่เพิ่นปลูกเอง
ปลูกเอง
รีดมาขายเอง
ตัดเองมาพร้อม
ขายถูกนะครับ
เป็นหยังคือขายถือครับ
เพราะว่าเพิ่นปลูกเอง
ปาดผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เก่ง
นครกาหลงนี่อะไร คอนสวรรค์
เออ
แค่แล้วปลูกเอง
อ้อยมีร้อยไร่ครับเพิ่งตัดไปยี่สิบไร่
เหลือเท่าไหร่ครับ
แล้วอีกแปดสิบ
แปดสิบนี่เป็นอีหยังครับ
ครับ
ก็ก็อยากว่าจะคิดมุกมาทัน
อันนี้อันนี้คือหม่ำโบราณนะครับเนาะหม่ำโบราณพี่น้องของแท้นะครับเฮ็ดเองก็ได้สั่งจากโรงงาน
ครับผม แมนครับ
นะครับ
เฮ็ดเองครับเฮ็ดเอง
ครับเมียงก็คือกัน
บอ
เฮ็ดเองอีหลีบ่เสียจะถามแม่ค้าส่งสามหมอได้
ประธานประธาน
โดย
ประธานครับ
โดยโดย
ครับ
แต่ว่าพ่อใหญ่นั่นเราส่งเราส่งพม่ามากวันนี้ เราหอกเข้ามา
ไป
ว่าไม่อย่างนั่งตั้งแต่มันก็พลาดเนี่ยอย่าอย่า